ให้สองครั้ง ขอบคุณท่านสังคมเรียนท่านรัฐมนตรีผมคิดว่าเมื่อกี้พอท่านรัฐมนตรีเปิดประเด็นที่สองท่านรัฐมนตรีก็ก็ตั้งจุดง่ายๆนะครับว่าเออเราจะเอาน้อง เอานักเรียนกลับกลับเข้ามาเรียนได้ยังไงนะครับซึ่งทางท่านผอ กับทีมงานก็นำเรียนให้ข้อมูลนี้เฉพาะเขตนี้ก็ร้อยกว่าคนมาว่ากันไปนะครับ เออผมเรียนทบทวนในเชิงเป้าหมายใหญ่ เป้าหมายใหญ่เนี่ยเราจะมีสองสองอันอันแรกก็คือเด็กที่หลุดจากระบบข้างหลังเนี่ย ตอนนี้หาให้ครบนะครับเอาตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ปลายเลยนะหามาให้ครบ พอครบปั๊บก็เอาเข้ามาเรียนโดยเป้าหมายว่า เอ่อหนึ่งทับหกห้าทุกคนมาเรียนหมดนะครับนั่นนั่นกลุ่มที่หนึ่งซึ่งของเราก็เก็บไปได้เยอะแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อเมื่อกี้ติดเชิงวิธีการว่า เราไปให้กศนหกเจ็ดคนซึ่งซึ่งอาจต้องปรับตรงนี้นะครับให้กศนเป็นทางเลือกหลัก กับอันที่สองที่รัฐมนตรีเคยให้นโยบายไว้ก็คือว่า เปิดเทอมหนึ่งทับหกห้านี้เนี่ยมันจะมีเด็กเข้าใหม่ก็คือเด็กอนุบาลหนึ่งปหนึ่งมมหนึ่งเนี่ย ยังไงก็ระหว่างนี้นะครับเราอาจจะรู้แล้วว่าใครเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะไม่เรียน ใครเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะไม่เข้า ก็จัดการให้เข้ามาให้ได้ นะครับนี่คือของกลุ่มที่หลุดไปแล้วออกกลับมากลุ่มที่กำลังจะเข้าเรียนใหม่ การันตีว่าทุกคนได้เข้าเรียนแล้วก็มาต่อด้วยที่ท่านนำความพูดว่า ต้องให้เขาเรียนต่อจนจบนะครับจากด้อยโอกาสเป็นได้โอกาสผมว่าตรงนี้คำท่านนำความดีมากจากด้อยโอกาสเป็นได้โอกาสนะครับแล้วก็วิธีการก็อย่างที่เราทำการหาตัวให้พบแล้วปรับหมู่แล้วก็ออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะกับเขาถ้าจำเป็นจริงๆแล้ววิธีการก็คือให้เรียนที่ใกล้บ้านไล่ตามลำดับไปเลยนะครับโดยเฉพาะหลักของเราคือให้เรียนในการศึกษาในระบบก่อน นะครับนอกระบบนี้ไม่จำเป็นเราไม่เอานะครับในระบบหมายถึงว่า ในโรงเรียนของเราเองเนี่ยแต่เราอาจจะออกแบบการเรียนเป็นรายบุคคลได้ แต่ละคนนี้อาจจะวางแผนการเรียนรายบุคคลที่แตกต่างไม่เหมือนเพื่อนในห้องก็ได้ ตรงตรงนี้เราสามารถออกแบบได้แต่ความประสงค์ที่ท่านเลขาธิการองค์กรพูดก็คือว่ายังไงให้อยู่ในในระบบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ออกแบบตามลำดับแล้วทุกคนต้องได้เรียน เรียนจากด้อยโอกาสเป็นได้โอกาส นะครับผมเรียกเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีผมเรียกที่นี่ข้อมูลเขาเขาโอเคนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงวิธีการเนี่ยอาจจะปรับอะไรนิดหน่อยก็เป็นตัวอย่าง แล้วผมเชื่อว่าการที่ ท่านรัฐมนตรีมาลงพื้นที่เนี่ยก็ได้เห็นว่ามันก็เกิดการตื่นตัวกันจริงจังแล้วก็ทำกันจริงค้นพบเด็กจริงนะครับแล้วก็ออกแบบการจัดการที่จะดึงเด็กเข้ามาได้ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีจริง นะครับผมก็ก็พอไปได้แล้วผมฟังดูเหมือนว่างานนี้เนี่ย ทางฟังดูทางเขตทางโรงเรียนก็ก็พร้อมที่จะทำโดยที่ไม่ต้อง บอกสปสว่าจะตังมาให้กี่บาทผมว่าเรื่องนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่ดีเหมือนกันนะครับขอบพระคุณครับ